ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel KTZ TV นะครับผมคลิปนี้ก็เป็นการแกล้งโทรเหมือนเดิมนะครับพอดีผมได้เบอร์มาจากน้องในเฟซเหมือนเดิมแหละนะฮะข้อมูลก็คือน้องเขาอายุ 14 ปีนะครับชื่อน้องข้าวฟ่างใช่ไหมเดี๋ยวดูกัน อายุ 14 ใช่ไหมโอเค อายุ 14 ปีนะครับชื่อน้องข้าวฟ่างเนี่ยครับ มาโอเคไม่รู้ว่าน้องเขาน่าจะนอนแล้วนะ มันจะ4 ทุ่มแล้ว3 ทุ่ม 55แล้วเดี๋ยวต้องโทรไปก่อนไม่รู้จะโทรติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวปิดไมค์กัน น้องเขาจะรับหรือเปล่าวะน่าจะนอนผมรบกวนหรือเปล่าวะเนี่ยกลัวเป็นการรบกวนซะมากกว่า <coughs> กลัวแม่เขาด่าด้วยแหละ ถ้าแม่เขารับไม่จบเลยนะผมต้องตัดนะ เฮ้ย รับปะ เอ้า เฮ้ยเอ้า เขารับแล้วเขาตัดสายทำไมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เขาอาจจะตกใจก็ได้ผมต้องโทรไปใหม่เว้ยเพราะมันเป็นเบอร์02นะครับเหมือนเบอร์ตู้โทรศัพท์อ่ะ โอเคโทรไปใหม่ โทรไปใหม่ เฮ้ยผมลืมว่าผมจะแกล้งอะไรวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เลยค่ะ
ไม่ทราบว่านอนยังครับเนี่ย
ยังค่ะ
อ๋อครับ ใช่น้องเขาฟังไหมครับ
อืมไม่ใช่ค่ะ
พอดีน้องทำบัตรตกไว้ครับ
บัตรอะไรอะคะ
บัตรมันเป็นบัตร อะไรวะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เหมือนบัตรนักเรียนครับแต่มันไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าครับ
อ๋อได้ค่ะ
ใช่หรือเปล่าครับ
อันนี้เพื่อนของเขาฟ่างอะค่ะ
พอดี อ๋อครับอ๋อไม่ใช่ของน้องเหรอไม่ใช่น้องเหรอน้องชื่ออะไรครับ
ไม่ใช่ค่ะชื่อฟางค่ะ
อ๋อชื่อฟางเหรอ อ๋อน้องฟางใช่ไหม
ค่ะ
เออพี่ล้อเล่นพอดีพี่จะโทรมาคุยกับน้องนี่แหละไอ
ค่ะ
พอดี พี่มีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะมันสำคัญมากเลย
นี่ใครอะ
เอ้าไม่รู้จักพี่จริงเหรอเนี่ย โอ๊ตไงน้องพี่โอ๊ต
พี่โอ๊ต
ชิบหายแล้ว <laughs> ครับครับพี่โอ๊ตเอง
โอ๊ต โอ๊ตไหนอะ
เอ้าไม่รู้เอ้าโอ๊ตก็โอ๊ตไง ก็พี่โอ๊ตไง แล้วน้อง
โอ๊ต
น้องนอนตอนไหนครับ
อืมประมาณตี 11อะค่ะ
ฮะตี 11มันมีด้วยเหรอ
ใช่
ตีน้องเป็นอ๋อน้องเดี๋ยวตีไหนนะ
ค่ะตี 11ค่ะ
อะไรคือตี 11วะ เฮ้ย อ๋ออ๋อครับครับเฮ้ยไอพี่ถามหน่อยน้องมีแฟนยัง
<laughs> ยัง
จริงเหรอ <coughs> พี่จีบได้
ได้
พี่แอบพี่จีบน้องได้ไหม
นี่พี่เป็นใครนี่บอกมาก่อน
ก็อ๋อพี่โอ๊ตไงพี่โอ๊ตพี่เห็นน้องพี่พอดีพี่รู้จักกับเพื่อนน้องอ่ะ
โอ๊ตไหน โอ๊ตไหนจะไม่ได้จริง
เขาไม่เป็นไรจำพี่ไม่ได้พี่รู้ว่าพี่ไม่อยู่ในสายตาน้อง แต่
คือ
กูจะแถ
แล้วพี่ได้เบอร์มายังไง
อ๋อพอดีพี่รู้จักกับเพื่อนน้องอะครับ
จริงจังนี่
อะไรนะครับ
จริงจัง
จริงจังครับ
พี่รู้จักกับใคร
คือเขาไม่ให้บอกอะครับ
ได้เหรอ
ใช่ครับพอพี่จะจีบน้องไง พอดีพี่บอกว่าพี่ชอบน้องอยู่พี่ก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวขอเบอร์ได้ไหมอะ
อืม
ครับ
แล้วนี่พี่โอ๊ตไหนจำไม่ได้จริงๆของเฟซก็ได้
ไม่เป็นไรไม่รู้จักชื่อก็พอละเดี๋ยวค่อยเจอกันก็ได้เดี๋ยว พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ โอเค
<laughs> โอเค
<coughs> แล้วทำอะไรอีกครับ
เพิ่งตื่น
อ้าว จริงเหรอแล้วจะนอนแล้วอ๋อ
ใช่
อ๋อ ครับ <coughs> ยังมีแฟนจริงใช่มีคนชอบยัง
อืม ยัง
ฮะ เฮ้ยเขินนะเนี่ยได้คุยกับคนที่
ค่ะ
ชอบเนี่ย
อยากเห็นหน้าพี่จริงจังเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว กูจีบเด็กคุกแน่นอน
อืม
ครับอะไรนะเฮ้ยได้เห็นพี่อยู่แล้วแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว
อืม
พอดีพี่ว่าจะ ไปหาเพื่อนน้องด้วยแหละ
อืม
ครับ
อยากรู้จักมากเลยใครที่เพื่อนน้อง เออ
อ๋อ อ๋อพอดีพี่เห็นไงเฮ้ยพรุ่งนี้กลับบ้านกี่โมงอะ
อืมประมาณ5:30ได้
5 โมงเหรอ
ประมาณนั้นนะคะ ใช่
อ๋อ นี่ ไปเดินเล่นกันไหม
เล่นที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเอาไปเป็น ทุกทีเอาไปกับเพื่อนน้องก็ได้ไปกับเพื่อนน้องก็ได้
อืม
เดี๋ยวให้
ต้องดูก่อนนะพี่ต้องเรียนพิเศษด้วย
อืมเรียนถึง 5 โมงใช่ไหม
อืม ประมาณ5:30ต้องไปเรียน
อืม 5 โมงครึ่งต้องไปเรียน
อืม ใช่
แล้วกลับกี่โมงแล้วเราเลิกกี่โมงอะ
อืมไม่รู้เหมือนกันประมาณเย็นๆอ่ะพี่ ทุ่มสองทุ่ม
ทุ่มสองทุ่ม ครับ
อืม
แล้ว
ค่ะ
เรามีเวลาปะล่ะแบบคือแบบเรียนจบเรียนเสร็จอย่างเงี้ย คือแบบแม่ให้กลับบ้านกี่โมงอะ
อืม2 ทุ่มมั้ง ประมาณนั้นแหละ
2 ทุ่มอ๋อแบบ
ประมาณอาทิตย์หน้าได้ไหมพี่
อาทิตย์หน้าเหรอ เฮ้ยเราอยากเจอพรุ่งนี้เลยอะ
ใช่ <laughs> พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ไม่ว่างจริง จริง
ไอ้เหี้ยโอ้ยตายกู <coughs> อะไรนะ
พรุ่งนี้ไม่ว่างจริงๆจริงๆอืม
อ๋อไม่ว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะค่อยเจอกันก็ได้ เฮ้ย
โอเค
แล้วเราขอมาโทรคุยทุกวันได้ไหม
ทุกวันเลย
ใช่ครับ
พี่ไม่เปลืองโทรศัพท์ตาย
อ๋อไม่เปลืองครับบ้านพี่รวย
<laughs> กับแล้วพี่โอ๊ตไหนอะ
เอ้าบอกก็บอกไปก็ไม่รู้เหมือนเดิมเดี๋ยวก็เจอกันคงรู้มั้งไม่รู้ว่าจะรู้หรือเปล่า
แล้วพี่รู้มาจากใครอะ
ก็เพื่อนร้องไง
แล้วใครอะเขาฟังเหรอ
ไม่บอกไม่บอก
พี่รู้จักเขาฟังได้ไง
ฮะ โอ้ย
พี่รู้จักเขาฟังได้ไง
ใจเย็น เฮ้ยไม่พี่ไม่ขอบอกแบบคนที่ให้เบอร์มาได้ไหมอ่ะมันเสียมันเสี
ไม่ได้
ยนายหน้า
ไม่ได้
<laughs> ทำไมอ่ะ
อยากรู้จริงจัง
อ๋อจริงจ้ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
อืม โอเค ไม่บอกก็ไม่บอก
ครับ
ค่ะ
<coughs> เฮ้ยพรุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่อ่า คือแบบเลิกเรียนกี่โมงนะครับ5 โมงเหรอ
ใช่ ค่ะ
เฮ้ยอยากเจออะอยากเจอจริงๆนะเนี่ยจริงๆเลยแบบจริงจังมาก
<laughs> พี่อยู่โรงเรียนอะไร
เฮ้ยชิบหายละโรงเรียนอะไรวะอยู่จะภาคเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่ขอบอกแล้วกัน บอกไปน้องรู้เลยน้องรู้เลย
ฮึม รู้เลยเหรอ
ใช่บอกไปปุ๊บน้องรู้เลยว่าพี่เป็นใคร
เหมือนจะรู้เลยอ่ะ
อ่ะคิดว่าพี่เป็นใครเหรอ
<laughs> ไม่รู้
เออ
ไม่บอกดีกว่า
คือจีบได้ใช่ไหมครับ
ได้แหละดีนะพี่ตรงดีชอบ
ชอบเหรอ อ๋อ
<laughs> ตรงดี
อ๋อตรงดี
<laughs>
<laughs> แต่ผมเล่นมุกอันนั้นก็ตรงเหมือนกันนี่ จะจบปะวะ
อย่าให้รู้นะว่าใคร
อ๋อครับ <coughs>
<laughs>
ทำไม
โอเค
เฮ้ยคุยได้อีกกี่นาทีอะ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่
แล้วแต่เหรอ <coughs>
<laughs>
เออ พอดี
นี่ก็40แล้วนะพี่
อ๋อใช่ตี 10
อืม
คืออะไรวะตี
อืม
10 4 ทุ่มไม่ใช่เหรอวะ
<laughs>
อ๋อไอ <coughs> เขินอะเขินทำตัวไม่ถูกเลย
<laughs> บิดบิดเลยบิดเลยนู่น
บิดเลยใช่ไหม เฮ้ยมีเพื่อนน้องว่าน้องเป็นคนเซ็กจัดด้วยเหรอใช่ไหม
ใช่บอก
ใช่ไหม
ไม่
เอ้าเพื่อนน้องบอกพี่อะว่าน้องเป็นคนเซ็กจัดมากเลยนะ น้องเป็นอะไรอะ
ใคร
น้องคุยอยู่กับพี่ตรงไหนวะเนี่ยทำไมเสียงเบายัง
เพื่อนเผา
ใช่ไหม น้องเซ็กจัดมากเลยใช่ไหม
ไม่ เพื่อนมันเผา ไม่เกี่ยว
ใช่เลยใช่เลย <coughs> เคยน้องพี่ถามอะน้องเคยมีอะไรกับใครยัง
อืมไม่อะ
ไอ้เหี้ยกูถามอย่างนี้นี่บทนี่แบบการตัด สอนบรรณภาพที่ดีเลยเนี่ย อ๋อน้องชื่อน้องชื่อเขาน้องชื่อเขาฟางไหม
ชื่อฟางข้าว
ฟางข้าวอ๋อ ฟางข้าวกับข้าวฟ่างไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่
อ๋อฟางข้าว มีอ๋อ
เขาฟางนั่นอีกคนนึงค่ะ
อ๋อเหรอเอาพี่โทรผิดคนเหรอเนี่ย
เออฟางข้าว
เอาพี่โทรผิดคนว่ะชิบหายแล้ว อ้าวน้องฟางข้าวเหรอเนี่ย ฮัลโหล เอาจบละพี่โทรผิดคนว่ะเฮ้ยพี่ขอโทษนะ อีโคตรทำร้ายอ่ะ ชิบหายแล้วกู เดี๋ยวต้องขอโทษน้องละ ต้องเฉลยแล้วฮะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลน้อง เฮ้ยน้องน้องพี่แกล้งเฉยพี่แกล้งเฉยครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ น้อง
คะ
พอดีพี่แกล้งเฉยพี่พอดีเพื่อนน้องให้เบอร์พี่มาโทรแกล้ง
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
อ๋ออ๋อไม่กดพี่นะ
พี่จะโทรหาอีกคนนึงหรือเปล่าพี่จำผิดคนหรือเปล่า
ไม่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 น้องก็แหละพี่แกล้งเฉย เออ
เออโอเค
โอเคครับขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
โอเคครับบ๊ายบายครับฝันดีนะครับ
บ๊ายบาย
ครับ
ค่ะ
อ๋อชื่อฟางเหรอ อ๋อน้องฟางใช่ไหม
ค่ะ
เออพี่ล้อเล่นพอดีพี่จะโทรมาคุยกับน้องนี่แหละ
ค่ะ
พี่ถามหน่อยน้องมีแฟนยัง
<laughs> ยัง
คือจีบได้ใช่ไหมครับ
ได้แหละดีนะพี่ตรงดีชอบ
ชอบเหรอ เฮ้ยพรุ่งนี้กลับบ้านกี่โมงอะ
อืมประมาณ5:30ได้
5 โมงเหรอ
ประมาณนั้นนะคะ ได้
อ๋อ นี่ ไปเดินเล่นกันไหม พอดีพี่แกล้งเฉยๆพี่พอดีเพื่อนน้องให้เบอร์พี่มาโทรแกล้ง
อ๋อโอเคไม่เป็นไร